หั่นเองจะไม่สวยนะ แต่แซ่บ ใส่ลงไป ใส่ข้าวไปด้วย แล้วก็ นี่ ใส่จริง จุกๆแบบนี้ จุกๆแบบนี้เลย วาซาบิ ก็ใส่น้ำจิ้มลงไป ไปจ้า อืม โอ้แสบสมองมาก